ทิพยประกันชีวิตหลักประกันที่เคียงข้างคุณตลอดไปสถาบันประกันชีวิตชั้นนำของไทยมีความมั่นคงทางการเงินสูงสุดยึดมั่นการรักษาผลประโยชน์ของลูกค้าและองค์กรเป็นสำคัญ สำนักข่าวทั่วไทยวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคม 2567 เจ้าแม่แห่งสังแม่กำไลหวังประกอบกุลพร้อมด้วยบุตรชายคุณโจ้มหาสังมอบสังเป่าและจี้สังมงคลแด่สมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 โดยมีท่านอาจารย์วันชัยสุพรรณร่วมมอบให้กับคุณอนันต์นิมานนท์นายกสมาคมหนังสือพิมพ์ส่วนภูมิภาคแห่งประเทศไทยสังของมงคลทนสิทธิ์ที่มีมาช้านานหลายพันปีไม่มีอำนาจใดมาลบล้างความมงคลศักดิ์สิทธิ์ได้นอกจากกฎแห่งกรรมสังถือว่าเป็นตัวแทนแห่งพระนารายณ์โดยได้รับพรอันเป็นมงคลว่าน้ำสังหลั่งรถผู้ใดความมงคลจะบังเกิดขึ้นแด่ผู้นั้นเสียงสังดังสุดเขตแคว้นใดทั่วอาณาบริเวณนั้นจะมีแต่ความมงคล ภูตผีปีศาจอสูรกายไม่อาจย่ำกลายเข้ามาได้สุดท้ายนี้ขอคุณแห่งมหาสังสังแม่กำไลจงประสิทธิ์ประทานพรให้ท่านจงมีความสุขสำเร็จสมปรารถนาสุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองมีอำนาจวาสนาบารมีสาธุประสิทธิเม 5 กรกฎาคม 2567 True Corporation บริษัทโทรคมนาคมเทคโนโลยีชั้นนำของประเทศไทยชี้ยกระดับดูแลเครือข่าย True 5G รับกระแสการใช้งาน Data ที่พุ่งสูงขึ้นข้ามคืนในย่านเยาวราชหลังจากลิซ่า ลลิสามโนบาลศิลปินชื่อดังชาวไทยเปิดตัวมิวสิกวิดีโอเพลง Rockstar ถ่ายทำที่ย่านเยาวราชเปิดตัว MV เมื่อวันที่ 28 มิถุนายน 2567 กระแส Rockstar ไม่ใช่แค่สะเทือนวงการเพลงทั่วโลกแต่ทำให้เยาวราชคับคั่งกลายเป็นจุดเช็คอินจากนักท่องเที่ยวไทยและต่างประเทศที่ตามรอยถ่ายภาพและใช้งานผ่านมือถือยอดผู้ใช้งานพุ่งทันทีราว 15% และยอด Data โตเพิ่มกว่า 6% ภายในเวลาไม่ถึง 24 ชั่วโมงหลังเปิดตัวเพลงใหม่ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเลขาธิการปปส.เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดให้กับเด็กและเยาวชนขอเชิญชวนเด็กรุ่นใหม่ทั่วประเทศร่วมท้าทายความสามารถผ่านการประกวดคลิปวิดีโอสั้นสื่อสารสร้างสรรค์รู้เท่าทันยาบ้าในรูปแบบการประกวดสื่อคลิปวิดีโอสั้นไม่เกิน1นาทีในช่องทาง TikTok เชิญชวนเด็กและเยาวชนอายุ 13-19 ปีที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาอาชีวศึกษาหรือเทียบเท่าในสถานศึกษาทั่วประเทศร่วมส่งผลงานเข้าประกวดภายใต้แนวคิด How to Say No to Yaba ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 24 ล้านบาทพร้อมรับโล่เกียรติยศและประกาศนียบัตรสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ 20 กรกฎาคม 2567 ขอเรียนเชิญร่วมพิธีในการพระราชทานเพลิงศพ พลตำรวจโทไพฑูรย์สุวรรณวิเชียรอดีตผู้ช่วยอธิบดีกรมตำรวจฉายามือปราบหน้าหยกในวันอังคารที่ 9 กรกฎาคม 2567 เวลา 15:30 น.ณ เมรุวัดตรีทศเทพวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพ สนับสนุนโดยหากคุณต้องการหาซื้อเพชรน้ำงามเพื่อคนที่คุณรักตรงมาที่ห้างเพชรหลีเสงบางลำพูเพชรน้ำงามและอัญมณีคุณภาพสูงรับประกันซื้อคืนบริหารงานโดยดร.นฤมลสุรเสษฐ์ประธานหลีเสงกรุ๊ปดร.พีรวัตรและดร.ทัชวินสุรเสษฐ์สองผู้บริหารหนุ่มใจดีให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองโทรศัพท์ 026291444
เปิดแล้วร้านหมูอินเทรนสาขา1ที่ห้างชัยแสงจังหวัดสิงห์บุรีสาขา2ที่ตลาดชัยโยจังหวัดอ่างทองและสาขา3เปิดใหม่หน้าที่ว่าการอำเภอสรรบุรีจังหวัดชัยนาทร้านหมูอินเทรนตู้เย็นของชุมชนมีทั้งอาหารสดอาหารแห้งและผักนานาชนิดราคาถูกถูกสุขอนามัยไว้ให้บริการบริหารงานโดยคุณจิตตานันเทพแก้วประธานบริษัท MIT Interfood จำกัดมาเพชรบูรณ์อย่าลืมแวะซื้อมะขามหวานไร่ชนิกาบึงสามพันมีมะขามแปรรูปหลากหลายชนิดเหมาะสำหรับเป็นของฝากมอบคนสำคัญที่คุณรักมีกาแฟสดไว้บริการอย่าลืมมาเพชรบูรณ์แวะไร่ชนิกาอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์บริหารงานโดยคุณบุญเลิศพุทธเจริญโทรศัพท์ 0835999456